ในระบบ 331 ของเรานะคะ มีผู้ที่ประสบความสำเร็จมากมาย ถึงแม้ว่าเราเพิ่งเริ่มทำได้ระยะเวลาแค่สั้นๆนะคะ บางคนก็1เดือน บางคนก็อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ แต่ทุกคนล้วนได้กำไรเกินทุนมาแล้วทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นการลงทุนแค่หลักพันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ 331 คืออะไรนะคะ 331 นะคะ 3 ตัวแรกนะคะ คือการทำงาน 3 วันนะคะ เพื่อนๆนะคะ โค้ชอยากจะให้ทุกคนนะคะ เราทำเป็นระบบออนไลน์ใช่ไหมคะ ชวนเพื่อนใหม่เข้ามาในกลุ่มนี้แหละ กลุ่ม 331 ระบบผลิตเงินล้านนี่แหละนะคะ ตอนนี้ทางสตาฟโค้ชของเรานะคะ ได้ขยายเวลานะคะ เราจะทำการ OP แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งวันเวลาให้ทราบนะคะ ว่าช่วงไหนเวลากลางวันหรือกลางคืน เพื่อให้พี่ๆทุกคนสามารถทำงานง่าย แล้วก็ได้ผลลัพธ์คือรายได้ในให้มันเร็วขึ้นนะคะ มีให้ทุกวันเลยนะคะ 3 ตัวแรกทำงาน 3 วันนะคะ เราอาจจะชวนเพื่อนวันละ2คนก็ได้นะคะ ชวน 2 วัน 3 วันก็6คนละ อย่างน้อยต้องมี2คนละนะคะ ที่เห็นเหมือนเรานะคะ 3 ตัวแรกเราทำได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเพื่อนของเราก็ต้องใช้สินค้าพวกนี้ และว่าเพื่อนของเราก็อยากจะมีรายได้เหมือนเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนทำได้ 3 ตัวที่1นะคะ 3 ตัวที่2 3 ตัวที่2นะคะ 3 ชั้นค่ะ 3 ชั้นไม่ใช่หมูนะคะ 3 ชั้นคืออะไร ทุกคนดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือผัง7มหัศจรรย์พิชิตเงินแสนนะคะ เบื้องต้นคือพิชิตเงินแสนก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเงินล้านนะคะ 3 ชั้นหมายถึงชั้นที่1คือตัวของเรานะคะ เราสมัครปุ๊บเราเขียนชื่อเราเลยนะคะ ลงธุรกิจละ 1,900 นะคะ ในวันต่อมานะคะ ก็ชั้นที่2ก็คือ A B ของเรานะคะ และในวันต่อมาก็จะเป็นชั้นที่3ก็คือ4คนของเรานะคะ ทุกคนทำหน้าที่เหมือนกัน รับรายได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครนะคะ ระบบคือการใช้เครื่องมือที่เหมือนกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ ถ้าทุกคนทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบทุกคนนะคะ จะทำงานง่ายได้เงินเยอะได้เงินไว แล้วก็ผลงานจะออกมาแบบเหมือนกันหมดเลย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครนะคะ ทำงาน3วันดูแล3ชั้นนะคะ และ10วันนะคะ คุณจะมีผลลัพธ์นะคะ10วันคุณจะมีผลลัพธ์ถ้า 100% นะคะ หลักแสนเลย ทีนี้ทุกคนดูตามชีทนี้นะคะ ที่โค้ชส่งไปในห้องแชทเนาะแฟรนไชส์เงินแสนนะคะ ระบบ 331 นะคะ หน้าที่ 3 ข้อที่เราต้องทำ 1 ซื้อแฟรนไชส์ 2 ชวนเพื่อนเข้าระบบ 2 คนทำเหมือนเราคนละ 1,900 เขาก็จะได้สินค้าแถมไปใช้นะคะ 3 ช่วยเพื่อนของเรา 2 คนให้เขาไปขยายต่อก็จะเข้าในระบบผัง 7นะคะ ทุกคนจะมี 7 คนของตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูรายได้นะคะ มาดู รายได้วันที่1นะคะเราชวน A เราได้ค่าแนะนำ400 บาทชวน B ก็400 บาทนะคะเสร็จแล้วได้ค่า balance ทีมอีก120ในวันถัดไปเราจะมีเงินโอนเข้าบัญชีมา920 บาทหักค่าโอน15 บาทนะคะแต่ในวันที่2นะคะ A กับ B ของเราจะไปทำหน้าที่ของเขานะคะมีคนเกิดขึ้นมาซ้ายอีก2ขวาอีก2ใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้รู้จักแล้วนะคะทุกคนแต่เราจะได้ค่าบริหารทีมนะคะวันที่2เราจะมีรายได้เข้ามาอีก240 บาท วันที่3นะคะ480 บาทวันที่4 900กว่าบาทนะคะโอ้4วันนี้คือเท่ากับเราคืนทุนละใช่ไหมคะ900กว่า400กว่า200กว่าวันแรกอีก900กว่านะคะ เท่ากับเราคืนทุนที่ลงไป1,000 กว่าบาทครั้งแรกแล้วเหมือนกับเราได้ใช้สินค้าฟรีนะคะหลังจาก4วันนี้คือกำไรทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนะคะวันที่5เข้ามาหลักพัน 1,900วันที่6 3,000 กว่านะคะวันที่7 7,000 กว่านะคะวันที่8ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจน10วันนะคะรายได้รวมทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 123,000 บาท อันนี้คือ10วันในการคำนวณตัวเลขทวีคูณนะคะแต่ความเป็นจริงบางคนบอกว่าคนแนท ที่เพิ่งเข้ามาพี่ชวนได้แค่1คนอยู่มันอาจจะช้าไปใช่ไหมคะอาจจะเป็น1เดือนแสนนะคะทุกคนเสียใจไหม เสียใจไหมถ้าได้1เดือนแสนกับการลงทุนแค่ 1,900 บาท นะคะหรือ2เดือนแสนหรือ3เดือนแสนใช่ไหมคะ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะเราต้องทานกาแฟเราต้องล้างหน้าเราต้องกินอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ แค่เราเปลี่ยนค่าใช้จ่ายมาซื้อให้ถูกจุดมาเข้าร่วมกับระบบ331และทำตามระบบแบบง่ายๆนะคะทุกคนก็จะสามารถมีรายได้หลักแสนนะคะอันนี้องค์กรแค่หลักพันนะคะแต่พอองค์กรขยายเป็นหลักหมื่นคนนะคะเราจะสามารถมีรายได้มากสูงถึงวันละ 35,000 บาทนะคะหรือว่าเดือนละ1ล้านบาท โดยที่เราแทบจะไม่ต้องได้ไปเดินขายของเลยเพราะว่าทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจมันเป็นแค่การบริโภคสินค้าวันนี้เราบริโภคสินค้าที่ไหนแล้วเรามีรายได้กลับมานะคะ โค้ชดูมาเยอะแล้วค่ะบริษัท Fahluang เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดที่จ่ายเร็วจ่ายแรงจ่ายไวนะคะคือและแผนการตลาดที่ยุติธรรมมากๆสำหรับนักธุรกิจแบบเรานะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนนะคะว่าผู้นำนะคะหรือว่าเพื่อนนักธุรกิจของเราที่เข้ามาเนี่ยสามารถหยิบจับรายได้หลักแสนหลักล้านได้แน่นอนนะคะ